เจริญพรคุณนัท วันนี้เช้าๆเนาะมา ฟังพระสูตรที่เป็นประโยชน์กันนะ ไหว้พระก่อนเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุปกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ไป สูตรเรื่องจรณะจรสูตรนะ จรสูตรว่าด้วยอิริยาบถเดิน แท้จริงพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้วพระสูตรนี้พระอรหันต์ได้กล่าวว่า กล่าวไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายถ้ากามวิตก ความตรึกในกาม พยาบาทวิตกความตรึกในพยาบาท หรือวิหิงสาวิตกความตรึกในทางเบียดเบียน เกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้กำลังเดินและภิกษุกำ และภิกษุ รับวิตกนั้นไม่ละไม่บรรเทาไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ให้ถึงความไม่มี ภิกษุแม้กำลังเดินอยู่ ผู้เป็นอย่างนี้ไม่มีความเพียรไม่มีโอตตัปปะ เราเรียกว่าผู้เกียจคร้านมีความเพียรย่อหย่อนต่อเนื่องตลอดไป ถ้ากามวิตกพยาบาทวิตกหรือวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้กำลังยืน และภิกษุ รับวิตกนั้น ไม่ละไม่บรรเทาไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ให้ถึงความไม่มี ภิกษุแม้กำลังยืนผู้เป็นอย่างนี้ไม่มีความเพียรไม่มีโอตตัปปะ เราเรียกว่าผู้เกียจคร้านมีความเพียรย่อหย่อนต่อเนื่องตลอดไป ถ้ากามวิตกพยาบาทวิตกหรือวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้กำลังนั่ง และภิกษุรับวิตกนั้นไม่ละไม่บรรเทาไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ถึงความไม่มีภิกษุแม้กำลังนั่งอยู่อย่างนี้ ไม่มีความเพียรไม่มีโอตตัปปะ เราเรียกว่า ผู้เกียจคร้านมีความเพียรย่อหย่อนต่อเนื่องตลอดไป ถ้ากามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้กำลังนอน ตื่นอยู่ และ ภิกษุรับวิตกนั้นไม่ละไม่บรรเทาไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ถึงความไม่มีภิกษุแม้กำลังนอนตื่นอยู่ ผู้เป็นอย่างนี้ไม่มีความเพียรไม่มีโอตตัปปะ เราเรียกว่าผู้เกียจคร้านมีความเพียรย่อหย่อนต่อเนื่อง ตลอดไป ภิกษุทั้งหลายถ้ากามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นกับภิกษุผู้กำลังเดิน และภิกษุไม่รับวิตกนั้นและละ บรรเทาทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีภิกษุแม้กำลังเดินผู้เป็นอย่างนี้มีความเพียรโอตตัปปะเราเรียกว่า ผู้ปรารภความเพียรอุทิศกายและใจต่อเนื่องต่อไป ถ้ากามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก เกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้กำลังยืนและภิกษุไม่รับวิตกนั้นละบรรเทาทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีแม้ภิกษุกำลังยืน ผู้เป็นอย่างนี้มีความเพียรมีโอตตัปปะเราเรียกว่าผู้ปรารภความเพียร อุทิศกายและใจต่อเนื่องต่อไป ถ้ากามกามวิตกพยาบาทวิตกหรือวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้กำลังนั่ง และภิกษุไม่รับวิตกนั้นละบรรเทาทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีภิกษุแม้นั่งแล้ว ผู้เป็นอย่างนี้มีความเพียรมีโอตตัปปะ เราเรียกว่าผู้ปรารภความเพียรอุทิศกายและใจต่อเนื่องตลอดไป ถ้ากามวิตกพยาบาทวิตกหรือวิหิงสาวิตก เกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้นั่ง ตื่นอยู่ และไม่รับวิตกนั้น ละบรรเทาทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีภิกษุแม้กำลังนั่งอยู่ตื่นอยู่ ผู้เป็นอย่างนี้มีความเพียรมีโอตตัปปะ เราเรียกว่าผู้ปรารภความเพียรอุทิศกายและใจต่อเนื่องตลอดไป พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความดังกล่าวนี้แล้วในพระสูตรนั้น จึงตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า ถ้าภิกษุใดผู้กำลังเดินยืนนั่งหรือนอน นึกถึงอกุศลวิตก ที่เกี่ยวเนื่องกับการครองเรือนภิกษุนั้นชื่อว่า เดินทางผิด หมกมุ่นอยู่ในอารมณ์เป็นเหตุแห่งความหลง ภิกษุเช่นนั้นไม่สามารถบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุดได้ ส่วนภิกษุใดผู้กำลังเดินยืนนั่งหรือนอน ให้วิตกสงบ ยินดีในธรรมอันเป็นเครื่องเป็นที่ระงับวิตก ภิกษุนั้นสามารถบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุดได้ แม้เนื้อความนี้ พระผู้ภาค ก็ตรัสไว้แล้วข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้แหละ จรสูตร ที่สิบเอ็ดจบ นี่คือเนื้อหาใน พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้านะ โอเคก็พูดถึงเรื่อง การยืนเดินนั่งนอนใช่ไหมแล้ว ปล่อยให้ ความ คิดนึกถึงกามคุณหรือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่างๆเนี่ยครอบงำใจ ปล่อยให้ความ โกรธความไม่พอใจนะความนึกคิดถึงเรื่องการเบียดเบียน การพยาบาทเกิดขึ้นในใจไม่ไม่แก้ไขไม่บรรเทา ไม่ทำให้หมดไปก็ได้ชื่อว่าเกียจค้านเนาะไม่มี มีความเพียรย่อหย่อนตลอดไปในทางกลับกันถ้าเพียรที่จะละบรรเทาทำให้สิ้นสุดอันเนี้ยพระเจ้าชื่นชมนะเป็นผู้ปรารภความเพียร อุทิศกายใจต่อเนื่องต่อไปอันนี้ก็คือสิ่งที่ ตรัสสอนคุณนัท ฟังแล้วหรือดูแล้วเนี่ย มีคำถามหรือมีอะไรไหมครับใครจะเสริมไหม
ที่บอกว่าละนี่คือแบบว่าเออ ให้มันยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่า
ละ
คือแทนที่เรานึกถึงเรื่องที่มันทำให้เราชอบ
เมื่อ
นะฮะ
โอเค
อ่าเราวิตกก็คือการนึกเนาะ นึกถึงเรื่องกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าชื่นชม อันนี้เรียกว่ากามวิตก
แล้วก็โอเคไม่นึกไม่นึกแต่ว่าถ้าถ้าถ้าละนี่
อ่า ไม่ไม่นึกถึงเรื่องนี้ก็ละละเพราะว่ามันทำให้เราเป็นทุกข์ใช่ไหมทำให้เราคิดในทางที่ไม่ดีต่างๆกระทำในทางที่ไม่ดีต่างๆพยาบาทวิตกก็เหมือนกันนะนึกในทางพยาบาท อยาก ในทาง
แล้วแล้วเวลาที่ละนี่คือผมไม่นึกไม่นึกพอนึกไปแล้วก็บอกเออไม่
ใช่ใช่ใช่นึกสิ่งนึก เอ่อ นึกในแบบที่อาจจะ สังเวช ปล่อยวาง หรือว่ามองให้เห็นตามความเป็นจริงอะครับ ไม่ไปติดใจพอใจหรือไม่แบบขัดเคืองใจ
ว่า โม
ไม่นึกคิดในเชิงในเชิงเบียดเบียนเขาอะไรเงี้ย
ยกตัวอย่างว่าถ้าถ้าโมโหก็ไม่โมโหไม่โมโหไม่โมโห
อ่า อ่าโมโหนี่มันก็จะเป็นปลายทางละหมายถึงว่ามันมันเกิดจากการที่เราปล่อยให้พยาบาทวิตกเนี่ย เกิดขึ้น อ่าพอพยาบาทวิตกเกิดขึ้นนึกอะไรถึงอะไรบางอย่างที่ ชวนให้โกรธใช่ไหมก็เกิดความโกรธขึ้นมานะครับ เป็นผลจากการ ปล่อยให้พยาบาท วิตกเนี่ยครอบงำใจ ครับไม่ละไม่บรรเทาไม่ทำให้สิ้นสุด
โอเคครับ
เห็นไหม เดี๋ยวเราจะได้ฝึกปฏิบัติกันเนาะ โอเคเจริญพร อันนี้จะได้สังเกตนะว่าเรา เผลอไปคิดถึงเรื่องต่างๆหรือเปล่า คิดแล้ว พึงพอใจคิดแล้วขัดเคืองใจคิดแล้วอยากเบียดเบียนอยากทำร้ายอะไร นึกนะการนึกนึกถึงเรื่องเรื่องนี้เรียกว่าวิตก นะ พอนึกเสร็จแล้วก็มีการคิดต่อเรียกว่าวิจารณ์วิตกวิจารณ์ มักจะมาด้วยกัน เจริญพร ที่ส่วนกุศลนะครับ อิทังโนปุญญภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ผู้ผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขนี้ขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ตนเถิดอ่าทุก อ่าเจริญพรเนาะ